อ่ะสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะครูก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับเรื่องวงกลม ก่อนอื่นเลยเรามารู้จักส่วนต่างๆนะคะ ส่วนประกอบต่างๆของรูปวงกลมก่อน วงกลมก็คือรูปเรขาคณิตบนระนาบ ซึ่งแต่ละจุดบนรูปเรขาคณิตเนี่ยอยู่ห่างจากจุดศูนย์กลางของวงกลมเป็นระยะทางที่เท่ากัน จุดศูนย์กลางอยู่ตรงไหน นี่จุดศูนย์กลางอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ จุดสีชมพูของเราเป็นจุดศูนย์กลาง คือจุดที่อยู่ตรงกลางวงกลมพอดีและห่างจากเส้นรอบวงเท่ากันโดยตลอดนะคะ เส้นผ่านศูนย์กลางคือเส้นที่ผ่านจากจุดศูนย์กลางของวงกลมและสัมผัสเส้นรอบวงทั้งสองข้าง จุดนี้ เส้นไหนเป็นเส้นผ่านศูนย์กลางคะ อ่า นี่ เส้นผ่านศูนย์กลางนะคะ จากเส้นผ่านศูนย์กลางเนี่ย จากเส้นรอบวงผ่านจุดศูนย์กลาง ไปหา อ่า ไปหาเส้นรอบวงอีกด้านหนึ่งนะคะ เราจะเรียกว่าเส้นผ่านนะ เส้นผ่านศูนย์กลาง ต่อมารัศมี รัศมีคืออะไรคะ ระยะที่เท่ากันของระยะห่างระหว่างจุดศูนย์กลางไปยังเส้นรอบวง อ่า เส้นนี้เราจะเรียกเขาว่ารัศมี ซึ่งรัศมีเป็นครึ่งหนึ่งของเส้นผ่านศูนย์กลาง หรือเส้นผ่านศูนย์กลางเป็นสองเท่าของรัศมี วงกลมหนึ่งวงนะคะ มีเส้นผ่านศูนย์กลางนับไม่ถ้วน รัศมีก็เช่นเดียวกันนับไม่ถ้วนนะคะ อีกเส้นหนึ่ง เส้นนี้นะคะ เราจะเรียกเขาว่าคอร์ด คอร์ดก็คือส่วนของเส้นตรงที่มีปลายทั้งสองอยู่บนวงกลม โดยแบ่งวงกลมออกเป็นสองส่วน เส้นนี้เราเรียกว่าคอร์ดนะคะ แบ่งออกเป็นสองส่วน ส่วนนี้ส่วนที่หนึ่ง แล้วก็ด้านนี้เป็นส่วนที่สองนะคะ ส่วนเส้นรอบวงก็คือจุดที่อยู่ห่างจากศูนย์กลางเป็นระยะทางเท่าๆกัน เราจะเรียกเขาว่าเส้นรอบวงนะคะ คอร์ดก็มีมากมายไม่จำกัด ทุกเส้นสามารถเป็นคอร์ดได้นะคะ ทุกเส้นสามารถเป็นคอร์ดได้นะคะ แต่จุดศูนย์กลางมีเพียงจุดเดียวเท่านั้น เส้นรอบวงมีเส้นเดียวเท่านั้นนะคะ อ่ะ เรามาดูต่อนะคะ ลักษณะแบบนี้เส้นนี้นะคะ เราจะเรียกเขาว่าเส้นสัมผัสวงกลม เส้นสัมผัสวงกลมก็คือเส้นตรงที่ตัดกับวงกลมเพียงจุดเดียวนี่จะตัดเพียงจุดเดียวเท่านั้นนะคะ ส่วนเส้นนี้เราจะเรียกว่าเส้นตัดผ่านวงกลม เส้นตัดผ่านวงกลม ไม่ผ่านจุดศูนย์กลางนะคะ เส้นตัดผ่านวงกลม คือเส้นตรงที่ตัดผ่านวงกลมแต่ไม่ผ่านจุดศูนย์กลางและตัดกับวงกลมทั้งสองจุด ผ่านทะลุเราเรียกว่าเส้นตัดนะคะ ต่อมา ต่อมานะคะ อันนี้คือลักษณะของ segment กับ sector นะคะ segment คืออะไร segment ก็คือพื้นที่ที่ถูกล้อมรอบด้วยคอร์ดกับส่วนโค้งของวงกลมนี่ คอร์ด เส้นนี้คือคอร์ดของเราใช่ไหมนะคะ ตรงพื้นที่สีชมพูที่ครูแรงเงาด้วยปากกาสีส้ม เราจะเรียกเขาว่า segment ส่วน sector ก็คือส่วนที่ปิดล้อมด้วยรัศมีวงกลมและส่วนโค้งของวงกลม ด้านนี้ อันนี้คือส่วนโค้งของวงกลมนะคะ เราจะเรียกเขาว่า sector sector ก็คือส่วนที่ปิดล้อมนะคะ พื้นที่ที่แรงเงานะคะ รัศมีของวงกลมและส่วนโค้งของวงกลมนะคะ sector จะเป็นมุมที่จุดศูนย์กลาง segment ก็คือพื้นที่คอร์ดไปถึงเส้นรอบวง ต่อมามุมในครึ่งวงกลม มุมในครึ่งวงกลมอยู่ตรงไหน มุมในครึ่งวงกลมก็คือมุมที่มีจุดยอดของมุมอยู่บนเส้นรอบวง และมีแขนของมุมที่ผ่านจุดศูนย์กลางของวงกลม นี่ ด้านนี้นะคะ มุมนี้ มุมสีฟ้าตรงนี้เราจะเรียกว่ามุมในครึ่งวงกลมส่วนมุม O นะคะ มุม O มุมนี้เราจะเรียกเขาว่ามุมที่จุดศูนย์กลาง มุมที่จุดศูนย์กลางของวงกลมนะคะ ก็คือมุมที่จุดยอดอยู่ที่จุดศูนย์กลาง จุดศูนย์กลางอยู่นี่นะคะ โดยแขนของมุมเนี่ยจะเป็นรัศมีของวงกลม แขนของมุมเป็นรัศมีของวงกลม ดังนั้นแขนของมุมก็จะมีขนาดเท่ากันนั่นเองนะคะ อันนี้คือส่วนประกอบของรูปวงกลม อ่าเรามาดูใบงานที่หนึ่งกันเลยนะคะ ส่วนประกอบของวงกลมข้อที่หนึ่งนะคะ ในวงกลมวงหนึ่งมีขอดได้กี่เส้นคะ วงกลมวงหนึ่งมีขอดได้เป็นไง ไม่จำกัดนะคะ ไม่จำกัด นักเรียนทำตามคิดไปพร้อมๆคุณครูเลยนะคะ ต่อมารัศมีของวงกลมเป็นเส้นตัดวงกลมหรือไม่ เพราะเหตุใด เป็นไหมคะ รัศมีผ่านไหม ได้ผ่านวงกลมเลยออกไปไหม ไม่ ถูกไหม ดังนั้นรัศมี ไม่เป็นเส้นตัดนะคะ เพราะอะไร เพราะรัศมีของวงกลมลากจากจุดศูนย์กลางไปยังเส้นรอบรูป จะไม่สามารถลากจากเส้นรอบรูปไปยังเส้นรอบรูปได้นะคะ เพราะรัศมีของวงกลมลากจากจุดศูนย์กลางไปยังเส้นรอบรูป จะไม่สามารถลากจากเส้นรอบรูปไปยังเส้นรอบรูปได้ นักเรียนใส่เหตุผลด้วยนะคะ เติมให้ครบถึงจะได้คะแนนเต็มนะ ต่อมาข้อที่สาม ในวงกลมวงหนึ่งมีเส้นตัดวงกลมได้กี่เส้น เส้นตัดในวงกลมก็เช่นเดียวกับขอด เช่นเดียวกับรัศมี เช่นเดียวกับเส้นผ่านศูนย์กลางนั่นก็คือไม่จำกัด เส้นตัดวงกลมผ่านจุดศูนย์กลางได้หรือไม่ ตัดได้ไหม อ่า จริงๆแล้วเส้นตัดของวงกลมอาจจะผ่านจุดศูนย์กลางหรือไม่ผ่านก็ได้นะคะ ต่อมาข้อที่ห้า ในวงกลมวงหนึ่งมีเส้นสัมผัสได้กี่เส้นคะ อืม ไม่จำกัดเหมือนกัน แต่จุดศูนย์กลางมีเพียงจุดเดียว เส้นรอบวงมีเพียงเส้นเดียวนะคะ ข้อที่หก เส้นสัมผัสวงกลมผ่านจุดศูนย์กลางได้หรือไม่ เส้นสัมผัสวงกลมมันต้องสัมผัสกับวงกลม ดังนั้นมันสามารถตัดวงกลมได้ไหม อ่า ไม่สามารถตัดได้นะคะ งั้นข้อนี้ตอบไม่ได้ เพราะอะไร เพราะเส้นสัมผัสจะสัมผัสเส้นรอบรูปเพียงจุดเดียวเท่านั้น เส้นสัมผัสจะสัมผัสเส้นรอบรูปเพียงจุดเดียวเท่านั้น นักเรียนลองทำข้อสองดูนะคะ จากรูปจงบอกชื่อส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวงกลม O ดังนี้ การเรียกชื่อวงกลมเราจะเรียกชื่อตามจุดศูนย์กลาง ดูที่จุด O นะคะ จุด O อยู่ด้านนี้ เส้นผ่านศูนย์กลางคือส่วนของเส้นตรง เอ ซี นักเรียนใส่สัญลักษณ์ส่วนของเส้นตรงด้วย รัศมีล่ะ รัศมีคือออกจากจุดศูนย์กลางไปหาเส้นรอบวง ข้อนี้มีรัศมีกี่เส้น อ่า มีเส้นเดียวนั่นก็คือส่วนของเส้นตรง โอ บี คอร์ดล่ะ คอร์ดมีกี่เส้นคะ คอร์ดเราจะไม่ตัด มันจะไม่ผ่านจุดศูนย์กลางนะ อ่า มีหนึ่งและ ดี ซี สองคือ บี ซี และมีอีกไหม อ่า แล้วก็ ดี เอช มีสามเส้นนะคะ มี ส่วนของเส้นตรง บี ซี ส่วนของเส้นตรง ซี ดี และส่วนของเส้นตรง ดี เอช นั่นเอง ขอดที่ยาวที่สุดค่ะ จากข้อสาม ขอดที่ยาวที่สุดนั่นก็คือส่วนของเส้นตรง ดี เอช นั่นเอง ต่อมาเส้นสัมผัสวงก็คือสัมผัสด้านนอก ดังนั้นเส้นสัมผัสวงคือ สัญลักษณ์นี้มีหัวลูกศรหัวท้ายเราจะเรียกเขาว่าเส้นตรง เส้นตรง อี เอฟ อ่า เส้นตรง อี เอฟ นะคะ เป็นเส้นสัมผัสวงกลม เส้นตัดวงกลม เส้นตัดวงกลมมีกี่เส้น เส้นตัดวงกลมผ่านวงกลมสองจุดนะคะ ดังนั้นเส้น เอฟ ดี ไม่ใช่เส้นตัดวงกลมนะ ตัดวงกลมต้องผ่านเส้นรอบวงสองจุดนะคะ ดังนั้นเส้นตัดวงกลมนั่นก็คือเส้นตรง เอฟ ซี นั่นเอง ต่อมาข้อใดเป็นส่วนโค้งนะคะ ข้อใดเป็นส่วนโค้งที่เป็นครึ่งวงกลม เวลาเราเรียกส่วนโค้งครึ่งวงกลมเนี่ย มันก็ต้องเป็นครึ่งวงกลมนะคะ จากเส้นผ่าศูนย์กลางคือครึ่งหนึ่งใช่ไหม ดังนั้นก็คือจุดมุม A D C แล้วก็มุม A B C นั่นเองนะคะ ส่วนโค้งที่เป็นครึ่งหนึ่งก็คือแบ่งครึ่งมุมนะคะ แบ่งครึ่งวงกลม เวลาเราเขียนเราก็ใช้สัญลักษณ์ M นี่คือการแบ่งครึ่งมุม มุม A B C อ้าว A B C แล้วก็มุมครึ่งวงกลม A D C นั่นเอง